กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ มันงามพี่น้อง มันอยู่สวนลับเพิ่น เนี่ย งามๆ เด้อแม่พี่น้อง นี่จ้า เนี่ยอ่อนๆ จังซี่พี่น้อง เก็บแซ่บจ้าพี่น้อง อุ้ย เนี่ยพี่น้อง มันแซ่บเด้อพี่น้อง ผักอันนี้ ได้ไปกินกับป่นพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ยายหวีบ่ได้มาลักเด้อทุกคน มันอยู่ติดกับสวนลับเพิ่นจ้า มันก็สิ เม็ดมันก็สิหล่นอยู่นี่แหม เนี่ยงามมากเลย เดี๋ยวก็เป็นดอกจ้า ดอกมันก็สีขาวพี่น้อง เต็มเลยแม่ เต็มเลยจ้า อุ้ย งามมากพี่น้อง เปีย เปีย พี่น้อง เปีย เห็นบ่ ขาวๆ จ้าพี่น้อง ยายหวีเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว ตอนนี้มันกำลังเป็นต้นอ่อนทุกคน แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บจ้า กวางไว้ก่อนพี่น้อง นี่เอาแบบนี้เลยพี่น้อง เลาะท่ง นี่จ้า งามๆ อันนี้ก็ต้นลับเพิ่นพี่น้อง ยายหวีบ่ได้มาเก็บต้นลับเพิ่นเด้อ นี่จ้า เห็นบ่ นี่ อุ้ย งาม พี่น้อง งาม พร้อมทุกคน ได้กำใหญ่ยักษ์เลยนะ นี่จ้า พอแล้วมั้งนี่ นี่ กำใหญ่ยักษ์พี่น้อง เห็นบ่ งามๆ จ้า แล่นว่าชาวคนขับรถให้พี่น้อง งามมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวยายหวีถิ่มถุงไว้นี่ก่อนพี่น้อง เก็บให้เบิ่ง มันงามคักเนี่ย พอแล้วนะทุกคน แต่มันก็แซ่บนะทุกคน เนี่ยกินได้ อร่อยด้วย ไปลวกกับป่นพี่น้องเนาะ บ่ได้ซื้อผักเลยนะจ๊ะนี่ กินแต่ผักป่ามันออกไหมทุกคน นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ พี่เบิ่งต้นมันพี่น้อง งาม นี่จ้ะ จักยายหวีถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งไปบุล่ะ ต้นอ่อนๆ มันทุกคนนี่เห็นบ่ มันอร่อยทุกคน มันมันจ้ะพี่น้อง มันมันอร่อย เหงือกปลาหมอเหงือกปลาช่อนพี่น้องเหงือกปลาช่อนงามมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันเกิดบ่ค่อยหลายพี่น้อง ถ่ายบ่อันนั้นปานใดจ้ะนี่เห็นบ่นี่ งามมากเลยทุกคนนี่ ทุกคนผักกาดสร้อยจ้ะผักกาดอันนี้แหละจ้ะนี่ อะไรนะชื่อเดี๋ยวจะมีชื่อเยอรมันนะจ้ะทุกคนแล้วก็ผักกาดอาคาทุกคนนี่ แช่น้ำอันนี้ไว้จ้ะแช่น้ำเบกกิ้งโซดาไว้นะทุกคน ยายวีก็มีสามผักแล้วจ้ะมื้อนี้เด้อผักคะน้า ผักคะน้าผักกวางตุ้งจ้ะ แล้วก็ผักกาดสร้อยเฮา ยายวีเฮ็ดอัน ตำแจ่วจ้ะมื้อนี้สิอบเนื้อทุกคนจะกินลวกผักเนาะจะกินน้ำพริกเนี่ยทุกคน ตำแจ่วพริกดิบจ้ะทุกคน ทุกคนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะผักสดดีมากเลยทุกคน มาปะนี่ ตั้งอันนี้ลวกหลังเพราะมันขมจ้ะทุกคนอันนี้ผักกวางตุ้งยายวีก็ลวกบ่หมดแล้วจ้ะ จะไว้ใส่อันนี้นำใส่ผัดเส้นพ่อใหญ่เดลิกมาวันอาทิตย์จ้ะยายวีสิผัดเส้นสู่เรากินลวกสี่ต้นห้าต้นจ้ะ อันนี้ก็สิลวกหมดจ้ะกินกับแจ่วมื้อนี้ กินกับแจ่วกินกับเนื้ออบเนื้อจ้ะยายวีได้อบเนื้อไว้พี่น้องอบเนื้อไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตั้งน้ำเดือดๆก่อนจ้ะ ทุกคนมาจ้ะ ยายวีก็ได้ข้าวหุงคีนัวแล้วก็มีเนื้อแห้งอบจ้ะจะไข่ต้ม แล้วก็น้ำพริกอันนี้จ้าทุกคนน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกขี้กาบ้านเฮาเนาะทุกคน แจ่วพริกดิบนะจ้ะบ้านอีสานบ้านยายวีเอิ้นเนาะทางอุดร มาซิมผักอันนี้จ้า หลายผักแล้วทุกคนอันนี้ผักสุกจ้ะพี่น้องที่ยายวีเก็บมาคลิปก่อนพุ่นเด้อผักสุก ยายวีต้มกินน้ำมันพร้อมกินใบมันพร้อมจ้ะอันนี้ผักกาดสร้อยผักกาดหินจ้ะมาพี่น้องมาซิม จ้า โอ้พ่อใหญ่ท้อสั่นจามสนั่นหวั่นไหวเลยจ้ะ ได้ยินฮอดชั้นสอง <laughs> นี่จ้าทุกคน ใส่มือบ่ทุกคนใส่มือได้อยู่บ่ฮึ ใส่ช้อนนี่แหละเนาะถึงจะเปื้อนปิดโทรศัพท์บ่ได้ซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน มามาพี่น้องมา ผักกาดสร้อย อันนี้กินดิบจ้าผักกาดสอยทุกคน ผักกาดสอยกินดิบจะขมอำลำเลยพี่น้องขมในคออำลำเลย กินดิบหืนๆแซ่บจ้าพี่น้องผักกาดสอย แซ่บจ้าพี่น้อง หกเขาหก กินเดียวกันกับผักกาดอัน ผักกาดสลัดเลยทุกคน ผักสลัดที่ยายวีไปเก็บสลัดน้ำจ้า ขมพี่น้อง มันจะแนวขมแล้วจ้ะมื้อนี้ ชิมผักอันนี้ก่อน แจ่วแซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เผ็ดนะ เผ็ดมาก ยายหวีใส่แต่บักพริกแล้วอันที่มันดำก็ใส่หอมหลายจ้ะ หอมม่วงหลาย เนื้อแห้งพี่น้องแซ่บ เนื้อแห้ง แห้งมากเลยจ้ะ ยายหวีอบเอาทุกคน ทำไมมันหกฮะ กินข้าวเหี่ยปากเหี่ยคำเลยพี่น้อง แซ่บมากจ้ะ เอา จิ้มพี่น้องเบิ่งอีกเนาะ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เก็บมากินได้จ้า ผักกาดสร้อย กินดิบก็แช่โซดา เบกกิ้งโซดาไว้ทุกคน กินดิบบ่ขมจ้าพี่น้อง กินดิบบ่ขม ลวก ขมจ้า ขมแซ่บพี่น้อง บ่ได้ขมอันพินลิ้นจ้า เอาชิม